สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับ แปดแปดแปด พารวยเนาะจ้ะแม่จ๋าเป็นจั่งใดเนาะพากันเลิกการเลิกงานหรือยังแม่แม่ เอฟ ซี เอ้ย คงสิเลิกกันแล้วเนาะจ้ะรถติดแถวใดมั่งเนาะเนาะการเดินทางก็บ่ค่อยสะดวกสบายเท่าใดเนาะแม่เนาะรถติดคักแถวๆนี้ก็ได้จ้ะก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเนาะแม่กลับบ้านกลับช่องเฮาก็ปลอดภัยกันทุกๆผู้ทุกคนจ้ะมื้อนี้ก็มาเจอกันแป๊บๆกับ แปดแปดแปด พารวยเนาะแม่เนาะโอ๊ยจักสิฟ้าวอิหยัง มาเจอกันกับ แปดแปดแปด พารวยคือเก่าเนาะแม่มื้อวานได้ รัฐบาลไทยเฮาไปแล้วเนาะจ้ะแตกสองตัวบนสองตัวล่าง มื้อนี้เฮาก็มาเจอกับอ่าแนวทางของลาวพัฒนาเนาะจ้ะแม่จ๋าย้ำเนาะจ้ะเป็นแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่สองเดือนหกปีสองพันห้าร้อย หกสิบหกเนาะจ้ะแม่เอ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่เนาะ ฟาดฟาดเด้อจ้ะสายวิ่งสายรูดแม่จ๋าเบิ่งเด้อจ้ะ ตา รัฐบาลไทยนะแม่จ๋าโอ้ย โทษหลาย <laughs> ผิดอีกแล้วแม่รัฐบาลไทยพะนะลาวพัฒนานะจ๊ะงวดประจำวันที่สองเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะแม่จ๋าดูเบิ่งเด้อจ้ะเบิ่ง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  เด่นเก้ากับหนึ่งนะจ๊ะฟันที่เก้าสายวิ่งสายรูดฟาดฟาดเด้อจ้ะสายวิ่งสายรูดฟาดเลยจ้า สามตัวก็คือหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งแปดศูนย์นะจ๊ะแม่จ๋า สองตัวคือศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะแม่จ๋าบนล่างด้วยเด้อสองตัวเบิ่งเด้อจ้ะย้ำอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะแม่แม่จ๋าแล้วก็ เอฟ ซี จ๋าเป็นแนวทางของอ่าลาวพัฒนาของเฮาเนาะจ้ะงวดประจำวันที่สองเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะแม่จ๋าผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดถูกอกถูกใจให้แปดแปดพารวยในเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์ให้ซอยกันกดติดตามซอยกันไว้เด้อจ้ะแม่แม่แล้วก็ เอฟ ซี จ๋าตามแปดแปดแปดพารวยบ่มีผิดหวังจ้ะแม่ลาวเฮานี่ เข้าดีจ้ะแม่พักนี่ลาวเฮานี่เข้าดีเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเด้อจ้ะ ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะแม่จ๋าเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเนาะจ้ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแปดแปดพารวยเด้อจ้ะอ่ะแคปแคปแคปจ้ะแม่จ๋า อ่าย้ำอีกทีหนึ่งจ้าเด่นเก้ากับหนึ่งนะจ๊ะแม่ฟันเน้นๆที่เก้าสายวิ่งสายรูดฟาดฟาดนะจ๊ะ เบิ่งเด้อจ้ะ สามตัวคือหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งแปดศูนย์นะจ๊ะแล้วก็สองตัวศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดเนาะจ้ะแม่จ๋าเบิ่งเด้อจ้ะสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะ เบิ่งเบิ่งจ้าแม่แคปแคปแคปจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วแคปจ้าสายวิ่งสายรูดฟาดฟาดเลยเด้อจ้ะแม่จ๋า เอาแบบจุกๆเลยจ้ามื้อนี้สำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะจ้ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆไปพร้อมๆกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า